สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาวะร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงผลการสำรวจรับฟังความคิดเห็นในหัวข้อ พ่อพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสร้างครอบครัวปลอดบุหรี่ค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาวะ สมาคมเครือข่ายพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ และศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัว จัดงานแถลงผลการสำรวจรับฟังความคิดเห็นในหัวข้อ พ่อพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสร้างครอบครัวปลอดบุหรี่ ภายใต้โครงการครอบครัวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างการรับรู้บทบาทของพ่อที่มีความสำคัญกับพฤติกรรม ลดละเลิกสูบบุหรี่ภายในครอบครัว จากผลการสำรวจพฤติกรรมความต้องการและความคาดหวังของพ่อที่ส่งผลต่อการเลี้ยงดูลูก โดยกลุ่มตัวอย่างพ่อ 1,159 คนใน 5 ภูมิภาคทั่วประเทศพบว่า กลุ่มพ่ออายุ 21-30 ปี สูบบุหรี่มากที่สุด รองลงมาคือ 31-40 ปี มีพ่อที่เคยสูบบุหรี่แต่เลิกบุหรี่ได้สำเร็จ สาเหตุที่ทำให้เลิกบุหรี่ได้ คือมีลูกเป็นแรงจูงใจทำให้ตัดสินใจเลิกบุหรี่ และต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูก 88.16% ส่วนกลุ่มที่ยังสูบอยู่ สาเหตุหลักมาจากความเคยชินและความเครียดทางการเงิน โดย 77.87% ของกลุ่มที่สูบบุหรี่ รู้ว่าการสูบบุหรี่จะส่งผลต่อพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของลูกในอนาคต แม้จะยังเลิกสูบบุหรี่ไม่ได้ แต่มีความตั้งใจที่จะให้ความรู้และพูดคุยกับลูกเรื่องความเสี่ยงของการสูบบุหรี่ ทั้งนี้ในเชิงนโยบายจากงานศึกษาสรุปได้ดังนี้ 1. ลูกสามารถเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการเลิกบุหรี่ของพ่อได้ในระยะยาว 2. พ่อส่วนใหญ่อยากเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูก 3. พื้นฐานทางครอบครัวและปฏิสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก มีผลต่อทัศนคติที่ดีในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก 4. มิติด้านการเงินการศึกษา สถานะการสมรส มีผลต่อทัศนคติความคาดหวัง ในการเป็นแบบอย่างที่ดีของลูก และ 5. กลุ่มคุณพ่อวัยรุ่นจะเป็นกลุ่มที่มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุด แต่เป็นกลุ่มที่มีทัศนคติในการเลิกสูบบุหรี่สูงสุดในทุกด้าน ซึ่งสะท้อนโอกาสการเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงรุกของกลุ่มนี้
ครับวันนี้นะครับก็เราเริ่มด้วยพ่อพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้เกิดครอบครัวปลอดบุหรี่นะครับเพราะว่าในงานวิจัยเราจะพบเลยว่าใน10ครัวเรือนเนี่ยจะมีอยู่5ครัวเรือนเลยครับที่จะมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเนี่ยมีการสูบบุหรี่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ3ใน10เนี่ยนะครับหรือ 30% เนี่ยก็คือว่าก็มักจะสูบบุหรี่ในบ้านด้วยก็มีโอกาสที่ลูกเองนะครับจะได้รับควันบุหรี่มือสองและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับเราจะพบว่าผู้ชายเนี่ยที่เลิกบุหรี่ส่วนใหญ่ที่เลิกได้ง่ายเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีลูกยังเล็กนะครับก็จะมองถึงอนาคตครับว่าอยากจะอยู่กับลูกได้ยาวนานอยากที่จะอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยากจะสร้างฐานะนะครับเพื่อให้สามารถเก็บเงินได้และสามารถที่จะไม่เจ็บป่วยก่อนวัยอันควรซึ่งอาจจะส่งผลต่อการที่เมื่อลูกอายุมากขึ้นแล้วต้องเรียนมหาวิทยาลัยจะมีเงินในการที่จะส่งเสียเขาหรือเปล่าจะเจ็บป่วยก่อนหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับในส่วนนี้เองนะครับสส.เองก็พยายามที่จะทำงานร่วมทั้งกับทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลในการที่จะดูว่าถ้าเกิดว่าในกลุ่มของคนที่เป็นพ่อเนี่ยนะครับเขาอยากเลิกบุหรี่เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อในระบบเพื่อให้เขาเข้าสู่ระบบในการชวนเลิกบุหรี่ได้อย่างไรนะครับการที่อาจจะเป็นคุณครูในศูนย์เด็กเล็กเองหรือครูโรงเรียนอนุบาลในประถมเนี่ยสามารถให้ลูกเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับพ่อที่ทำให้พ่อสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นในงานวิจัยนะครับของคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะได้มีงานวิจัยครับในการที่ไปทำงานร่วมนะครับในพื้นที่ก็พบว่าพ่อส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็มีแรงบันดาลใจโดยเฉพาะพ่อที่ลูกยังเล็กอยู่นะครับก็จะมองว่ามีแรงบันดาลใจในการเลิกบุหรี่ได้มากกว่าพ่อในกลุ่มอื่นๆถึงประมาณ 57% นะครับ
ก็งานวิจัยชิ้นนี้นะครับเราไปสำรวจความคาดหวังของคุณพ่อ ซึ่งนิยามของคุณพ่อของเราอย่างน้อยเนี่ยคุณพ่อในกลุ่มตัวอย่างต้องมีลูกที่อยู่ในช่วงปฐมวัย คราวนี้นิยามของคำว่าปฐมวัยคืออะไร ก็คือคุณแม่อาจจะยังตั้งครรภ์อยู่ก็ได้นะครับ หรือแม้แต่ว่า คุณแม่คลอดออกมาแล้ว แต่ลูกเนี่ยอย่างน้อย1คนต้องไม่อายุไม่เกิน6ขวบนะครับ คราวนี้เราไปสำรวจในมิติอะไร เราไปสำรวจในมิติของความสัมพันธ์ในเรื่องของการสูบบุหรี่ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ทัศนคติที่คุณพ่อจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเมื่อลูกเติบโตเป็นเด็กและเยาวชนในอนาคตต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็สะท้อนได้ดีในวันพ่อรับวันพ่อก็คือว่าคุณพ่อส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเริ่มรู้ว่าตัวเองมีลูกนะครับใช้ลูกเป็นแรงบันดาลใจในการเลิกบุหรี่ แล้วก็ต้องการเป็นตัวอย่างที่ดี หรือว่าเราเรียกว่าเป็น role model ให้กับลูกนะครับสองปัจจัยนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้กลุ่มที่เลิกสูบได้สำเร็จ พ่อแม่ที่เลิกสูบนะครับ ก็เราพบว่าเราเจอทุกกลุ่มนะครับ เจอทุกกลุ่มแต่ว่าก็จะเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ก็คืออยู่สักประมาณ 20% แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่เลิกสูบนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีลักษณะของทัศนคติในเรื่องของเหล่านี้ที่มีต่อลูกเนี่ยดีในทุกๆด้านโดยเปรียบเทียบนะครับ กับกลุ่มที่ยังสูบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติที่เราถามเขาเนาะว่าถ้าสมมติว่าลูกคุณโตขึ้นแล้วเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสเสี่ยงในการสูบบุหรี่ คุณจะพยายามอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้ลูกฟังหรือเปล่า กลุ่มคุณพ่อที่เลิกสูบไปแล้วเนี่ยก็มีทัศนคติในเรื่องนี้ที่ดีนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเราถามว่ามั่นใจไหมว่าตัวเองจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกได้ในอนาคตเขาก็ตอบว่ามั่นใจ สิ่งนี้มันสะท้อนถึงสอดคล้องกับงานในต่างประเทศก็คือว่าทัศนคติในเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้า ทัศนคติในเรื่องของการต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยมีความสำคัญมากๆในการหล่อหลอมตัวของลูกหรือว่าครอบครัวนะครับให้ประสบผลสำเร็จในอนาคตทำให้ลูกเนี่ยลดโอกาสของการสูบบุหรี่ได้ครับ